สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิเชลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าของหลักสูตรศาสตร์ย้อนวัย Life Management รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณด้วยวิทยาศาสตร์ได้ง่ายๆในทุกๆวันนะคะ คลิปนี้เห็นชัดเจนเลยว่า โภชนะพันธุศาสตร์คืออะไร มันเป็นเรื่องของโภชนาการบวกกับพันธุกรรมนะคะ โภชนาการก็คืออาหารทั้งหมด น้ำทั้งหมดของเหลวทุกอย่างที่เรานำเข้าร่างกาย พันธุกรรมก็คือพันธุศาสตร์ มันก็คือสิ่งที่ยีนและ DNA เราเป็นตัวกำหนดนะคะ แต่ 90% ของยีนและ DNA เราซ่อมได้จากคลิปที่แล้วถ้าใครไปตามฟังดูนะคะ ทีนี้ การกินอาหารให้สะสมเป็นยา กินอย่างไรให้รักษาโรค กินอย่างไรให้ซ่อมยีนซ่อม DNA กินยังไงให้สาวขึ้น หนุ่มขึ้นแข็งแรงขึ้น กินยังไงให้เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็กินอย่างไรให้อายุยืน ให้มีคุณภาพไม่เจ็บป่วย ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ตามมาค่อยๆรู้พื้นฐานกันนะคะ ร่างกายเราประกอบด้วยธาตุทั้ง4 ก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เฉพาะธาตุดินก็คือร่างกายเราที่เป็น เนื้อเยื่อกระดูกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยรวมกันก็ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะ ฉะนั้นของเหลวทุกชนิด อาหารทุกอย่างที่เรานำเข้าร่างกายเรา มันจะไปแสดงออกสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทานทุกวันบ่อยๆ มันจะทำให้ร่างกายเราเป็นแบบนั้น ที่เรียกว่า you are what you eat นะคะ ทีนี้ไอ้เท่านี้มันยังไม่พอ มันต้องอยู่ที่ว่าเรา how you eat ด้วย กินอย่างไรด้วยนะคะ ค่อยๆคิดตามไปว่าสมมุติว่าคุณทานอาหาร ที่แปรรูปมากมายเลย พอแปรรูปปุ๊บเนี่ย มันก็สะสมเป็นพิษ สะสมเป็นพิษ เพราะว่าอาหารแปรรูปเนี่ย มันไม่มีพลังงานหลงเหลือ เนื่องจากพลังงานที่สูงที่สุดบนโลกใบนี้คือแสงอาทิตย์ ทุกอย่างที่ถูกแปรรูป ซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วเรากินเข้าไป มันก็จะทำให้ไม่เหลือพลังงาน คนที่กินอาหารแปรรูปบ่อยก็จะหิวบ่อย หิวบ่อยก็กินเข้าไปเยอะ พอกินเยอะมันก็จะเกิด นอกจาก สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์แล้วมันยังเป็นพิษสะสมเป็นพิษอยู่ในร่างกายเราด้วย นะ พอมันเป็นพิษเข้าไปปุ๊บมันก็เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ ตั้งแต่มะเร็งเบาหวานความดันโรคหลอดเลือดนะ ตามมาเป็นแพ็กเกจเลย เพราะอะไร เพราะว่า นอกจากเคมีแล้วที่มันอยู่ในอาหารแปรรูป นอกจากความร้อนแล้ว นอกจากทุกอย่างที่มันเข้าไป สะสมอยู่ในหลอดเลือดเรา แล้วมันก็เข้าไปตกค้างตับไตลำไส้กระเพาะอะไรของเราเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ร่างกายเรารวน พอรวนปุ๊บเนี่ย ความหมุนเวียนก็แย่ พิษก็เยอะ พิษเยอะปุ๊บ เซลล์ก็ไม่รู้จะ ซ่อมแซมตัวเองยังไง เม็ดเลือดขาวก็ทำงานต่ำ มันก็เกิดการกลายพันธุ์ พอกลายพันธุ์จะเลยทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีคนเป็นมะเร็งสูงที่สุดในโลกนะคะ เพื่อนๆต้องระวังเรื่องการกินอาหารแปรรูป แล้วก็การกินอาหารผ่านความร้อนสูง แล้วก็เนื้อสัตว์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายคนเราเป็นสัตว์กินพืช เราต้องการอาหารจากธรรมชาติ เราต้องการผักผลไม้ทุกวัน เราไม่ได้ต้องการเนื้อสัตว์ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กินอาหารข้ามสายพันธุ์ ร่างกายเราจะต้องใช้พลังงานสูงกว่าปกติ เนื่องจากร่างกายเรามีเอนไซม์ในการย่อยเนื้อสัตว์แค่ไม่ถึง 10% สังเกตว่าคนเอสกิโมที่เขาไม่มีผักผลไม้กิน เขากินแต่แมวน้ำเนี่ย อายุขัยเขาเฉลี่ยแค่ 40 ไม่เกินนะคะ เสียชีวิตแหละ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรากินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เยอะเนี่ย ร่างกายต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติ แล้วมันจะต้องย่อยเหมือนกับเสื่อมเร็วกว่าคนอื่น การกินอาหารที่ย่อยยากที่ข้ามสายพันธุ์มันก็จะเสื่อมเร็ว หรือแม้แต่ของเหลวที่ไม่ใช่มาจากพืชมาจากสัตว์ มันก็ต้องใช้พลังงานสูงกว่าคนที่กินพืชกินผักผลไม้นะคะ ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วแหละว่าเราจะต้องซ่อมร่างกายเราได้ยังไง เราจะอายุยืนได้ไง เราต้องการเปลี่ยนร่างกายใหม่ ยีนคือตัวกำหนดการแสดงออกของเซลล์และร่างกายเราเนี่ยนะคะ เซลล์เนื้อเยื่อร่างกาย ยีนใช้เวลา 6 เดือน ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราทานอะไรที่ซ้ำๆ6 เดือน ถ้าเป็นของดีร่างกายเราจะเริ่มซ่อมตัวเอง ยีนจะเริ่มเปลี่ยน แต่ถ้าเราทานอะไรที่มันแบบแปรรูปเยอะๆ หวานเยอะๆ มันเยอะๆเนี่ย เนื้อสัตว์เยอะๆปุ๊บเนี่ย มันก็จะสะสมเป็นพิษ 6 เดือนเราจะรู้สึกว่าเราแบบโทรมมากเลยเนาะ หรือน้ำหนักขึ้นเร็วมาก เวลาที่กินอาหารแปรรูป นี่แหละค่ะ คือสาเหตุของความเจ็บป่วยของทุกโรค ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆต้องการที่จะกินเพื่อรักษาสะสมเป็นยา เราจะต้องสแกนร่างกายตัวเองว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเราทานอาหารที่มันตรงจากธรรมชาติเยอะแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน เรากินอาหารแปรรูปมากน้อยแค่ไหน ของเหลวที่แปรรูป ของเหลวที่เป็นพิษสะสมเป็นพิษ น้ำตาลแปรรูปสะสมเป็นพิษ แอลกอฮอล์เป็นพิษนะคะ ของหวานทุกชนิดที่มาจากน้ำตาลแปรรูปคือพิษทั้งสิ้นนะคะ อยู่ในหลอดเลือดเรามันก็จะกลายเป็นพิษ พิษมากเยอะสะสมทุกวันทุกวัน ของดีๆไม่มีอะไรมาล้างพิษเลย มันก็จะทำให้เราป่วย นั่นแหละคือสาเหตุ ถ้าใครไม่อยากป่วยต้องลดเอาพิษเข้าร่างกายนะคะเพื่อนๆ พอเราลดเอาพิษเข้าร่างกายปุ๊บเนี่ย เราได้รับแต่ผักผลไม้ทุกวันทุกวันบ่อยๆเข้า ร่างกายจะเริ่มซ่อมแซมตัวเองได้ นี่คือความฉลาดของระบบในร่างกายของคนเรา เราจะเริ่มซ่อมร่างกายตัวเองได้นะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะนำอะไรเข้าร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือของเหลวหรือน้ำทุกชนิด คิดนิดนึงนะคะ ว่ามันสะสมเป็นพิษหรือยา เราจะต้องกินอาหารที่สะสมเป็นยามากกว่าสะสมเป็นพิษ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะอายุขัยสั้น เราก็จะเจ็บป่วย ร่างกายเราคือเครื่องมือในการใช้ชีวิต เครื่องมือในการ มีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ไม่เราอย่าทำร้ายร่างกายเรานะคะ เราก็จะเอาแต่ของดีๆเข้าร่างกายเรา แล้วเราก็จะมีคุณภาพที่ดี มีแรงไปทำงาน ไปทำมาหากิน ไปสร้างคุณค่าต่อได้นะคะ แต่ถ้าร่างกายเราไม่ให้ความร่วมมือ เราเจ็บป่วยออดๆแอดๆเนี่ย ชีวิตเราก็จะไม่มีคุณภาพนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะ ถ้าชอบฝากไลค์ ใช่ฝากแชร์ ฝาก Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ